ณ โรงเรียนหนึ่งที่มีชื่อว่า โรงเรียนแมลงสาบสายฟ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับ คุณครูกิต
เนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ โอเคนะครับเนื้อหาที่เรียนทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ขอให้เรียนเอาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณครูกิต
หลังจากหมดคาบ ก็ถึง ณ เวลาพักเที่ยง
เฮ้ยเพื่อนมีเราเที่ยงแล้วเราไปหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่าไปไปหาอะไรกินดีกว่า
จังหวะตกลมรัก
เฮ้ยเธอทำไมตรงนั้นมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เอาคิดเหมือนเธอเลยอ่ะทำไมมันน่ากลัวแก๊งนั้นอ่ะ อันธพาลแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหมาดกันดีกว่า
ไป
เฮ้ยน้อง เมื่อกี้พูดอะไรถึงพี่เหรอถ้าไม่อยากมีเรื่องก็ขึ้นห้องไปต่อยกับพี่ไหม
จริงครับพี่ พี่จีนครับพี่ พี่ทำแฟนผมครับพี่
แล้วทำอะไรอ่ะ
พี่เจนครับจีน
ก็น้องก็หาเรื่องก่อน
พี่เจนพี่เจน
อย่าอย่านะครับอย่ากันนะครับหยุดนะครับ พรุ่งนี้เรามีเรื่องคุยกันในห้อง เอ๋คะทำไมถึงมีเรื่อง ก็เขาพยายามที่จะลวนลามหนูอะค่ะ จริงไหมครับ
จริงครับ
คุณมีข้อแก้ตัวอะไรไหมครับ ขอโทษแล้ว เอาละแค่นั้นเลย ขอโทษได้ไหม ไม่ได้ค่ะพอดีว่าพ่อแม่หนูแจ้งความแล้วอะไปเอาเรื่อง งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปคุยกันห้องปกครอง
หลังจากนั้น เด็กชายที่ พยายามลวนลามนางสาวเอ๋ก็ได้เข้าห้องปกครอง และจากนั้นก็โดนโรงเรียนไล่ออกและถูกดำเนินคดี โดยฝ่ายเด็กหญิงได้เอาคดีครับ